เนื้อหาการบรรลุหลุดพ้นจริงๆเนี่ย เนื้อหาสัจธรรมนะแห่งความไม่ยึดติดจริงๆเนี่ย มันมาจากจิตชนิดให้นะ ให้แล้วแล้วไป นะ มันจึงหลุดพ้นในตัวมันเองนะ แต่การดำริจิตชนิดเอาเนี่ยมันไม่หลุดนะ ดำริจิตชนิดให้เนี่ยให้แล้วแล้วไปเนี่ยมันคือการสละนะสละออก ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองเงี้ย มันก็ล้างกันใน ตัวมันเองตลอดเวลานะ ความหลงผิดนะความหลงทั้งหลายเนี่ยมันเกิดจากการดำริจิตชนิดเอานั่นแหละ คือความหลงนั่นเอง ตั้งจิตแบบผิดๆนะดำริจิตแบบผิดๆนะ ดำริเอา มันก็เลยไม่หลุดไม่พ้นนั่นเอง มันก็เลยพาก่อทุกข์ก่อโทษนั่นเองนะ หรือเรียกว่านั่นแหละเหตุแห่งทุกข์นั่นเอง ไม่ตัวไม่เองเนี่ย มันเป็นดำริที่มันล้างในดำริเองเนี่ย ดำริที่มันให้นะสังสารวัฏไป ให้สิ่งที่มันดับล้างว่างล้างกันในตัวมันเองเนี่ย มันจึงเป็นการหลุดพ้นกันในตัวมันเองกันตลอดเวลานะ เพราะมันมาจากการอุปโลกให้นั่นเอง ไปตั้งจิตแบบผิดๆเนี่ยมันก็ไม่หลุดนั่นเองนะตั้งเอา จิตชนิดเอา <coughs> มันก็ไม่หลุดพ้นนั่นเองนะมันก็ผิดเพี้ยนไปเรื่อยนะจากเนื้อหาดั้งเดิมแท้ความไม่ยึดติดนั่นเอง อย่างไปปฏิบัติเอาเงี้ย มันก็ไม่หลุดแน่นอนนะ ไม่ตัวไม่เองนะเปิดกว้างไปนะ สิ่งที่มันบริสุทธิ์หมดจดกันในตัวมันเองเนี่ยแหละให้ไปเรื่อยๆเลยนะ มันจึงไม่เกี่ยวไปเองนะ จะหลุดหรือไม่หลุดเนี่ย มันหลุดพ้นของมันเองเนี่ยมันเกิดจากการให้นั่นเอง ให้แบบไม่ใช่การเอาอ่ะ ให้ในสิ่งที่มันไม่ใช่การเอา อย่างก็ไม่ใช่การเอาไปเลยนะ ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองเงี้ย พร้อมกันไปกับสรรพสิ่งนั่นเอง ไม่ตัวไม่เองเนี่ย ตัดตัวตัดเองเนี่ย แล้วก็พร้อมกันไป เป็นการสรุปให้สังสารวัฏนะจบช่วยสังสารวัฏเอง ไม่ใช่ไม่มีจิตนะ มันไม่ใช่ต้องคอยไปดับจิตชนิดไหนๆนะ ไอ้จิตที่มันคอยไปดับจิตชนิดไหนๆไปคอยละจิตชนิดไหนๆมันเป็นจิตชนิดเอานะ มันคือตัณหาซ้อนนั่นเอง ปฏิบัติแบบนั้นน่ะมันจึงไม่หลุดนะ ไม่ตัวไม่เองนี่แหละไม่ไม่เกี่ยวกับไม่เองนะเปิดกว้างไป นะทะลุทะลวงนะ จบช่วยสังสารวัฏไปนะ มันจะเป็นความบริสุทธิ์หมดหลุดพ้นกันในตัวมันเองกันตลอดเวลานะ มันจึงไม่ใช่ระบบพิจารณาหาเหตุหาผลอะไรนะ จำแนกแจกแจงแยกแยะอะไรนะ เพราะมันไม่ใช่การเอา สิ่งที่ให้แล้วแล้วไปเนี่ยมันไม่ใช่การเอา มันไม่ได้เอาเหตุเอาผล มันไม่ได้เอาแพ้เอาชนะ มันไม่ได้เอาความหลุดพ้น ไม่ได้เอาความว่าง ของมันไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองเนี่ยแหละ ขนาดไม่เอามันยังไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองเลยนะ แต่ไปอุปโลกสติเพื่อเอาสติอุปโลกปัญญาเพื่อจะเอาปัญญาอุปโลกสมาธิเพื่อเอาสมาธิเนี่ยมันก็ผิดเพี้ยนทันที ผิดต่อเนื้อหาสัจธรรมนะ ต้องพยายามอะไรนะคลายตัวคลายเองวางตัววางเองเนี่ย ไม่ตัวไม่เอง ไม่ได้เรื่องในความพยายามจะหลุดจะพ้นนะ คลายไม่เอาคลายเองคลายทิ้งคลายเองเนี่ยมันไม่เอา ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเอง ไม่ได้เอามรรคเอาผลอะไรนะ มันจะหลุดพ้นในตัวมันเองแหละจากการที่มันไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองอ่ะ แต่จะถ้าไปเอาเมื่อไหร่มันก็จะไม่หลุดทันที หลุดเนี่ยคือมันหลุดในตัวมันเองไม่ได้เอาหลุดถ้าหลุดเอาหลุดมันก็ไม่หลุด พ้นเพื่อจะเอาพ้นมันก็ไม่พ้น พ้นจากตัวพ้นเองนั่นแหละตัวคอยจะพ้นนั่นแหละพ้นจากตัวคอยจะพ้นซะเอง คลายตัวคลายเองแล้วก็เจิดจ้าไปเลยนะเปิดหูเปิดตาเจิดจ้าไปเลยนะ อย่ามาอยู่ที่กายอย่ามาอยู่ที่จิตอย่ามาอยู่ที่อะไรนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเหมือนเหมือนกันไปเลยเหมือนเหมือนกันไปเลย แบบไม่มีขอบเขตเหมือนเหมือนกันไปแบบไม่มีขอบเขต มันไม่ใช่ตรงที่กายมันไม่ใช่ตรงที่จิตนะ ไม่ต้องมากำหนดรู้หรอกที่กายหรือที่จิตอะไรนะ ตัวกำหนดนะมันไปกำไปกำ มันไม่คลายนะ คลายออกจากตัวคลายเอง เจอจ้าไปนะบานทิ้งบาน บานไม่เอาบาน หลุดก็ไม่เอาหลุด ไม่ก็ไม่เอาไม่นะ ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองนั่นแหละนะ เจอจ้าเลยนะ แล้วก็พร้อมเลยความตื่นความโพล่งเนี่ยพร้อมกันไปเลยนะทั้งตื่นทั้งโพล่ง สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่เนี่ยพร้อมกันไปเลย มันคือการดำริเหมือนกันดำริให้ไง ให้ความตื่นให้ความโพล่ง ให้อานุภาพแห่งความดับล้างว่างล้างเนี่ย ก็คือการให้นั่นแหละ ให้ที่มันแล้วแล้วไปในการให้เอง ที่มันไม่หลุดพ้นเนี่ยมันเกิดจากการดำริจิตแบบผิดๆนะ ดำริจิตชนิดตั้งเอา <coughs> ดำริจิตชนิดเอา ดังนั้นการปฏิบัติบำเพ็ญเนี่ยแบบเอาเนี่ยมันจึงไม่หลุด เดินเอาเดินสวดเอาสวดนะ สมาธิเอาสมาธิมันไม่หลุด ทำบุญเอาบุญ ให้เพื่อหวังผลมันก็ไม่หลุดอีกเหมือนกัน ก็ต้องให้แล้วแล้วไปนะ ไม่ตัวไม่เองไม่เกี่ยวกับไม่เองเนี่ย เจิดจ้าไปให้มันทะลุทะลวงนะ จะไปอยู่แค่นี้แค่นั้นแค่อะไรนะ แค่ตรงที่เห็นหรือนะ เบื้องหลังอีกมากมาย แค่ตรงที่ได้ยินหรือ มันไม่ใช่ตรงอะไรมันไม่ใช่แค่อะไรนะ ยังแค่นี้แค่นั้นอยู่มันก็ไปตีกรอบตัวเอง มันไปจำกัดนะ สิ่งที่มันไม่ใช่ข้อจำกัดสิ่งที่มันไม่มีข้อจำกัดใดๆสิ่งที่ไม่มีขอบเขตไม่มีลิมิต ไอ้ที่ลิมิตทั้งหลายขอบเขตทั้งหลายมันสร้างขึ้นมาเอง ตีกรอบขึ้นมาเองนะ มันก็ไปหลงนั่นเองหลงสร้างขึ้นมาเองหลงปรุงแต่งกันไปเอง อนุภาพเนี่ยให้มันเจิดจ้าไปนะ น้ำหลีเนื้อหาแห่งนิโรธนิพพานเนี่ยอนุภาพในการดับล้างว่างล้างเนี่ย ให้ไปเลยนะสังสารวัฏเนี่ย มันเป็นการอุปโลกให้ดำริให้ ในสิ่งที่มันไม่ใช่การเอานะมันจึงไม่มีโทษอะไร ให้ในสิ่งที่มันเอาไม่ได้ ให้ในสิ่งที่มันเอาไปติดเอาไปยึดไม่ได้เลยนะ เข้มหน่อยนะจะจ้าหน่อย ไม่ตัวไม่เองไม่เกี่ยวกับไม่เองนะเจอจ้าไป ไม่ตัวไม่เอง ไม่มีความหมายอะไร มันไม่ต้องไปให้ค่าให้ความหมายกับอะไรนะ เพราะตัวมันเองก็ไม่ได้มีความหมายในตัวมันเอง ทุกหมู่เหล่าทุกชั้นทุกภูมินะ กรรมทั้งหลายทั้งปวงนะที่เคยจิ้งจ้องต้องตั้งมานะ เคยใช้ทิฏฐิความคิดความเห็นนะกับสิ่งที่มันไม่ใช่ตัวมันเองไม่ได้มีความหมายในตัวมันเองนะ เคยหลงมุ่งเอามานะ สิ่งที่มันไม่ได้จบไม่ได้ดับไปด้วยกันไม่ได้ว่างกับว่างไปด้วยกันนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะที่เคยเบียดเบียนซึ่งกันและกันมานะจะเจตนาหรือไม่ได้เจตนาก็ตามที นะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะขอให้เป็นอโหสิกรรมร่วมกันนะทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมินะทุกสิ่งทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ คลายออกจากตัวมันเองนะคลายออกจากตัวมันเองนะ เปิดกว้างไปเรื่อยๆนะ มันไม่ได้มีอะไรเยอะหรอกนะ ความหลงทั้งหลายเนี่ยมันเกิดจากการ ดำริจิตชนิดเอานั่นแหละ ตัวตั้งเอาอ่ะ <coughs> ที่มันซ้อนธาตุซ้อนขันธ์ซ้อนตัวรู้ซ้อนตัวเห็นซ้อนตัวได้ยิน ซ้อนการสัมผัส ก็แค่ปรับไปสู่การโปรดนะปรับไปสู่การดำริให้แล้วแล้วไป ไม่ได้มีอะไรเยอะเลยนะไม่ต้องไปปฏิบัติอะไรให้มันวุ่นวายเลยยุ่งยากเอง ที่มันจะพยายามจะหนีจากทุกข์ จะพยายามจะหลุดจะพ้นน่ะมันคือตัวเอานะ ปรับไปสู่การให้ซะปรับไปสู่การให้การสละ ออกนะมันไม่ใช่พยายามจะสละ ให้แล้วแล้วไปนี่แหละ ให้ที่มันไม่เอาอะไรกับการให้ ไม่ได้เอาในผล ของการให้ ไม่ได้เอาในผลของการปฏิบัติอะไร มันจึงเป็นความบริสุทธิ์หมดจดในตัวมันเองนะ ถ้ามันปฏิบัติเอาเพียรพยายามเอาเนี่ย ฤาษีดาบสต่างๆก็หลุดพ้นบรรลุไปตั้งนานแล้วนะก่อนที่องค์พุทธะจะมาดำรัสตรัสกล่าว แต่ต้อง ใช้เนื้อหาเหล่านี้สรุปเตือนเรื่อยๆนะ ไม่ง่ายไม่ยากนะ วางตัววางเองเนี่ยมันไม่ใช่ ความยากความง่ายเพราะมันไม่ได้ไปทำอะไร ถ้าไปทำเนี่ยมันก็ยากบ้างง่ายบ้าง ทำให้แบบไม่ต้องหวังผลน่ะ ไม่ได้หวังผลกับตัวเองอ่ะ แล้วก็ไม่ได้หวังผลจากอะไรนะกับอะไร นั่นคือแล้วแล้วไปในตัวมันเอง แต่จะให้เนื้อหาสมุจเฉทเด็ดขาดจริงๆก็ต้องตัดตัวตัดเอง ไหม้ตัวไหม้เอง แล้วก็พร้อมกันไปกับสรรพสิ่งนะมันจะได้เป็นมหากรุณา การโปรดเนี่ยมันไม่มีเวลานะมันไม่มีกลางวันกลางคืน เวลานี้เวลานั้นรู้สึกอารมณ์แบบไหนปรากฏขึ้นมามันเป็นอารมณ์ของสังสารวัฏนะ เกิดจากความเคยชินน่ะ ดังนั้นให้ล้างทุกอย่างนะล้างความเคยชิน เคยชินกับการคอยอยู่คอยยึดกับอะไรทั้งหลายก็ดำริล้างไปเรื่อยๆเลยล้างตัวล้างเอง ดำริล้างดำริเอง โซ